สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับเติ้ล ดั้มทรัคครับวันนี้ครับ มาดูบรรยากาศบนหัวเก๋งกันหน่อย ตามติดชีวิตรถดั้มครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 22 นะครับวันอังคาร มีนาคมนะครับ ปี 2565 นะปีนี้ 22 22 นี่ก็อยู่ที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ เมฆเหมือนจะมีฝนนะวันนี้นะดู กำลังใส่ดินนะ กำลังใส่ดินกำลังใส่ดิน เราจะมาดูกันว่าที่เราไปเทนะครับใช้เวลากี่ครับต่อเที่ยวครับ ใช้เวลากี่นาทีนะ ลอกหน้าดินนะครับ เจ้าเบนเทนกำลังมานะ ฟังไหมฟังไหม โอ้แดดออกแล้ว เมื่อวานฝนตกนะ2 วันแล้วแต่ตกลินๆ ไม่โดนแดงสักทีนะ วันนี้จะรอดไหมวันนี้สงสัยจะไม่เหลือนะ เพราะที่นี่ตกลินมา2 วันแล้วอะ เฉียดชิวเฉียดชิว เป็นตกหนักแต่พื้นที่รอบๆนะ เต็มแล้วไป ไปดูมันจะไกลไหม ไม่ไกลหรอก ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวเรา ลองนะ เป็นอาทิตย์แล้ว อยู่ที่นี่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วหรือเปล่าที่นี่ อาทิตย์กว่า ลอกหน้าดินนะอย่างเดียวเลยดู ใส่เกียร์สองนะ นี่ก็อยู่บนหัวเก๋ง ซีรีส์ 500 นะครับ นี่เราซีรีส์ 500 เครื่องก็เป็นเครื่อง JO8C นะครับ เดิมเดิม ดูสั่นหน่อยสั่นหน่อยฮึบ สั่นเลย เราไปขุดอยู่หลังหมู่บ้านนะ เจ้าหมาน้อย อยู่ว่าเราต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เด็กน้อยเยอะ คนเยอะ ไม้ก็เยอะนะครับต้องระวังหน่อย อันตรายสายไฟอีกด้วย บ้านในหน้านะ รวยรวย นั่งทำอะไรสบายใจเลยนะเราอะ <laughs> นี่ก็เป็นเทของ ลุงจรัญนะ นายหน้าเหมือนกันแต่คนละฟาก ขับเร็วไม่ค่อยได้นะที่บ้านนะ ในกล้องอาจจะเหมือนเร็วนะนี่ก็ประมาณ 30ไป เหยียบประมาณ20วันนี้มีงานนะระวังหน่อย ระวังระวัง ฟ้า งานบุญ อาทิตย์นะครับ ไอ้คุณบ้างที่นี่ที่ไหน เฮ้ย นี่6 นาทีแล้วนะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ประมาณครึ่งทางแล้ว6 นาที มาดูกันครับว่า วันหนึ่งจะได้กี่เที่ยว ข้ามถนนนะสี่เลนสี่เลน ต้องระวังด้วยโอ้โห มีรถสองกันเยอะนะครับ ฟึบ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 เอา ถนนโล่งไป ถูกจังหวะไหนก็ดีไปนะครับรถถนนโล่ง บางจังหวะก็รถเยอะ จอดเป็นนาทีนั่นแหละ เดี๋ยวเสีย โอ้ ห้าเลยครับ ไกลไหมอ่ะไม่ไกลหรอก ได้อยู่ ซ้ายก็ซ้าย จึ๊บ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  ใส่แล้วแบบนี้ เทตรงไหนครับเจ้าของไม่อยู่ลุงจรัญไม่อยู่เทตรงไหน กำเลยแบบนี้กำเลย เทต่อจากกองไอเทนเทแล้วกันนะ เทไหนนี่โอ้โห เราต่อกันเลยแล้วตรงนั้นนะ ประมาณ22เที่ยว ตรงนี้ เทเมื่อวานแล้วนะ ถอยถอยถอยฮึม โอ้10 นาทีแล้วเหรอ10 นาทีถึงที่เทได้เทดิน ลุงไปไหนลุง ไปไหนลุงไปไหน ลุงอยู่ว่าลุง เทไม่แล้ว ดูเมฆจะเหมือนจะฝนนะครับ ขับไปบ่นไปครับโอ้โห ระวังดูให้ดีครับนี่ ต้องระวังนะครับเพราะแบบ จะมีรถย้อนสอนตลอดซอยเลยอะ ตลอดแนวนะ สับเกียร์ห้า รถไถก็อยู่นี่นะ เที่ยวละ110 บาทนะเนี่ย รถดำ รถดั้มเหลือ110นะประมาณนั้น <coughs> ไกลไหมทุกคน คนว่ายังไง ราคาสมน้ำสมเนื้อป่ะครับ ใกล้ก็ใกล้อยู่นะพอได้พอได้ไม่ไกลอะ พอได้ใส่เกียร์หก นี่ดิฟเลย เฮ้ย สวนทางอยู่ไหนวะตรงนี้ ใครคุ้นๆบ้างครับไอ้ถนนเส้นนี้ไปไหนครับ ทางไหนเออใครคุ้นบ้าง ไง เอารถไถแล้ว เออเป็นเทปเราข้ามถนนแล้วครับ ฟิว ในหมู่บ้านก็ไปเรื่อยๆครับ วันนี้ต้องระวังด้วยนะกิ่งไม้กับสายไฟนะโอ้ ขับหกล้อต้องแบบใจเย็น ต้องระวังนะต้องระวังกิ่งไม้กับสายไฟดูสายไฟเห็นไหมใครมองเห็นบ้างเนี่ยย้อยๆมา ครับเออฝั่งนี้เออ ฟรึบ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  ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปะดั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 บ ปืดปืด เออมาเต็มเต็มแล้วก็จะวิ่งยังไม่พอวาน ไป รอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยปึ๊บ ฮึบมู แรงแรง เข้าบ่อนะเข้าบ่อนะหาแววดินนะปึ๊บ ได้ก็เวลาอู้16 นาทีแล้วอ่ะ17 18แล้วตีไป เที่ยวหนึ่งอ่ะ20 นาทีไป ชั่วโมงละ3 เที่ยว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ สิบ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เกียร์สองใส่เกียร์สองเรียบ ไปไปไป อัพอัพ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เราก็อยู่กับเจ้า SK 100ยี่นะครับ-1หรือว่า Mark 3นะ120 Mark 3นะ เป็นไง บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง YouTube รถดั้มซิ่งเติ้ล ดั้มทรัคด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ปิ๊บปิ๊บ